สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการ Healthy Variety รายการดีๆสำหรับคนรักสุขภาพ วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรคดวงตายอดฮิตในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือโรค CVS หรือที่มีชื่อเต็มว่าโรค Computer Vision Syndrome นั่นเอง โรค CVS จะเกิดกับคนที่ทำงานเล่นเกม อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนเป็นระยะเวลานานๆ อาการของคนที่เป็นโรค CVS นี้นะครับ จะมีอาการแสบตา ปวดตา ตามัวนะครับ ปวดหัว ปวดบ่า ปวดไหล่จนไปถึงหลังนะครับ สาเหตุเกิดมาจากจ้องคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นระยะเวลานานๆนะครับ ระยะห่างระหว่างดวงตากับหน้าจอคอมพิวเตอร์ มันอยู่ใกล้จนเกินไป มุมเอียงของคอมพิวเตอร์นะครับ กับดวงตา มีมุมเอียงที่ไม่เหมาะสมนะครับทำให้ดวงตาเกิดอาการเมื่อยล้า วิธีป้องกันหรือบรรเทาอาการของโรค CVS นี้นะครับ ก็คือ 1. ปรับความจ้านะครับ หรือแสงสว่างของหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมนะครับ ไม่จ้าจนเกินไป 2. ปรับระยะห่างระหว่างดวงตากับหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ควรน้อยกว่า 50 เซนติเมตรนะครับ ข้อที่ 3 ปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ พักสายตาโดยการหลับตาหรือละสายตาไปตำแหน่งอื่นๆนะครับ เพื่อลดอาการเมื่อยล้าของดวงตา และอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับของ บ่าไหล่และก็หลังเรานะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะห่างไกลจากโรค CVS ได้แล้ว สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสายตา Target และกลับมาพบกับสาระดีๆกับรายการ Healthy Variety ได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ